เต๋า ไปไหนละอยากเอามาขโมยกินขนมใต้โต๊ะลูก ไม่ดีออกมา แล้วเราไปแกะขนมทำไมเนี่ยฮะ เจาะรูแล้วมันเหนียวนะ หืม เนี่ยมึงเจาะเรียบร้อยแล้วด้วย เป็นรูแล้ว ลูกจะมากินอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะ ฮะ ป้าซ่อนไว้ลูกก็มาแอบอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ จะกินเหรอลูกจะกินปาปริก้าเหรอหืม แต่เขาไม่ลงโฆษณานะลูกกินไปแล้วลูกไม่ได้เงินนะ หืม เอาไง จะกินหรือไม่กิน หืม ถ้ามีโฆษณาก็ค่อยกินแล้วกันรอเขามาลงแอดก่อนได้ไหม หืม หืม <laughs> เดินมาดู ไงมาขึ้นมา เนี่ยไม่ขึ้นกวนโอ้ยเหรอ อ่ะแค่เนี้ยเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้กินรอกินข้าวเสร็จก่อนได้ไหม กินข้าวก่อนนะ